เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนัก หลายคนนะครับก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องการเลือกทานอาหารนะครับ หลายๆคนเนี่ยอยากจะทานอาหารที่มันดูคลีน ทานอาหารที่มันรู้สึกว่าปลอดภัย ไม่มีการปรุงแต่งมาก เป็นสิ่งที่ดีครับสำหรับเพื่อนๆ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆนะครับที่กำลังลดน้ำหนักแล้วก็ทานอาหารลดน้ำหนักอยู่เนี่ย สิ่งที่สำคัญมากอีกอันหนึ่งก็คือการทาน อาหารให้หลากหลายครับ การทานอาหารให้หลากหลายเนี่ย สำคัญมากเพราะร่างกายของคนเรานะครับถ้าเราทานอะไรที่ซ้ำๆซ้ำๆเป็นประจำสม่ำเสมอเขาก็จะเกิดความเคยชินนะครับที่สำคัญคือร่างกายของมนุษย์เนี่ยร่างกายของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่รวมของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับเพราะมีความหลากหลายของทางชีวภาพสูงมากการทานอาหารให้หลากหลายเปลี่ยนเมนูอาหารเรื่อยๆนะครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันโดยที่ไม่ให้ซ้ำในแต่ละวันเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้สารอาหารที่หลากหลายแล้วก็ได้สารอาหารรวมทั้งได้แบคทีเรียได้ จุลินทรีย์ที่จำเป็นต่อร่างกายที่หลากหลายนะครับทำให้สามารถที่จะปรับสมดุลร่างกายเราได้มากขึ้นครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกอยากจะลดน้ำหนักเร็วๆก็จะทานอาหารซ้ำๆเหมือนเหมือนเดิมติดต่อเนื่องกันนะครับแนะนำนะครับว่าควรจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเพื่อหนึ่งเราจะได้ไม่เครียดครับสองร่างกายเราก็จะไม่เครียดและที่สำคัญคือเราได้ ความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นครับอยากลดดี ไม่ต้องเครียดครับทานอาหารให้หลากหลายผมMhoKoTครับ